สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม ก็ไม่เคยพบกันตอนดึกแบบนี้หรอกนะครับคือจริงๆเนี่ยตอนดึกผมจะใช้เวลาในการคีบเมล็ดพันธุ์ลงฟองน้ำหรือปลูกผัก พอดีวันนี้เนี่ยผมคีบเมล็ดพันธุ์ลงฟองน้ำแต่จริงๆเนี่ยกำหนดคีบคือเมื่อวาน มันก็เลยกำหนดมา1คืนดังนั้นเนี่ยมันจะยาวขึ้นกว่าปกติหลายๆคนทิ้งแต่วันนี้ผมจะพามาดูครับว่าวิธีคีบลงฟองน้ำเนี่ยโดยที่รากยาวๆเนี่ยคีบลงแบบไหนมาดูครับคือผมไม่ทิ้งแน่นอนเพราะว่าไม่อย่างนั้นการเวียนปลูกของผมก็จะเพี้ยนลูกค้าผมก็จะไม่มีผักมาดูครับ
ใช่ไหม
มาดูนะครับภาพอาจจะไม่ชัดเพราะว่า ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะแล้วก็มันก็ดึกแล้วด้วย คือจริงๆเนี่ยกำหนดคีบมันคือเมื่อวานเขาจะยาวแค่ประมาณนี้ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาจะพอดี พอดีเมื่อวาน ญาติมาเต็มสวนเลยผมก็เลย ไม่ได้คีบแต่นี่มาดูฮะเนี่ย ต้นพันธุ์ยาวแบบนี้ ซึ่งถ้านับเป็นนิ้วม้วนๆนี่ก็3บวกอะครับเนี่ย ทีนี้ผมจะคีบลงฟองน้ำให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บนึงเดี๋ยววันนี้มีตากล้องครับนะถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวนะ หามุมก่อน เนี่ยมันจะยาวแบบนี้ซึ่งเวลาคีบลงเนี่ยฟองน้ำผมก็จะแค่นี้เอง นี่ฮะ หลายๆคนทิ้งแต่ผม นี่ฮะม้วนเป็นเลข6อย่างเงี้ยฮะนี่ดูฮะ ดันลงไป แค่นี้ครับ เขาโตแน่นอนไม่ต้องไปห่วงครับเดี๋ยวผมจะคีบให้ดูอีก นี่ ตัวนี้ก็ประมาณเกือบ2นิ้ว ดูนะครับ เนี่ยวิธีการก็คือผมจะขยับฟองน้ำแล้วก็ ใส่ลงไปเป็นเลข6แบบนี้ เนี่ยแค่นี้ เดี๋ยวให้ดูอีก ใส่ลงไปแล้วก็ม้วน คือวิธีม้วนเนี่ยฮะม้วนยังไงก็ได้อย่าให้ต้นพันธุ์เนี่ยเขาหัก ถ้าต้นเขาหัก มันจะไม่โต มันอาจจะไม่โต เดี๋ยวผมให้ดูอีกนี่ตัวนี้นี่ ตัวนี้ยาวนะฮะเนี่ย ยาวเลย เกือบ3นิ้วนี่ฮะซึ่งฟองน้ำมันก็ลึกแค่1นิ้วเนาะ นี่ วิธีการ ใส่ลงไปเป็นเลข6แค่นี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูอีก ยาวๆเลยเนี่ยหลายคนทิ้งนะฮะผมไม่ทิ้ง เนี่ยเป็นเลข6แค่นี้ครับ ต้นเขาจะไม่ยืด เลยจะอยู่ได้ แล้วทีนี้เวลาเราไปอนุบาลก็อนุบาลปกติครับคือเพื่อนๆหลายคนอาจจะดูว่า ต้นพันธุ์ที่ยืดแบบนี้ อันนี้ผมปลูก2ชนิดนะครับ ตรงนี้เป็น Green Coral กับ Red Coral มันจะยืด เพราะว่ามันเลยเวลาที่จะคีบลงฟองน้ำแล้ว นี่ฮะ ยาวเฟื้ออย่างนี้เนี่ย ก็คีบลงได้ครับ วิธีการก็คือทำให้ส่วนนี้เนี่ย ให้มันลงไปในฟองน้ำให้หมด แต่ห้ามอย่าให้เขาหัก ม้วนเป็นกลมเป็นยังไงก็ได้ อย่าให้เขาหัก ให้แค่ส่วนหัวตรงนี้เนี่ย โผล่ออกมา
อันนี้ต้องลึก
เนี่ยฮะ แบบนี้
ฟองน้ำต้องลึก
แค่นี้ฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลากรีดฟองน้ำเนี่ย ฟองน้ำก็จะต้องลึกด้วย กรีดลึกเลย เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ฟองน้ำสำเร็จรูปเนาะ ผมกรีดเองอะไรเองเลย ก็เป็นฟองน้ำร้าน 20 บาท ฟองน้ำก่อสร้างหนา 1 นิ้ว ผมจะใช้แบบนี้ครับ ก็กรีดให้ลึก แล้วเวลาคีบลงก็เหมือนที่ผมบอกกันแหละ คีบให้เขาม้วนเป็นเลข6 แล้วก็ยัดลงไปให้โผล่มาเฉพาะหัวแค่นี้ เนี่ย ไม่ต้องทิ้งครับ ดูยาวขนาดนี้เนี่ย น้องยาดมเหมือนกันนะฮะเนี่ย ถ้าเทียบนิ้วก้อย ก็ดูฮะ ยาวอยู่เนี่ย ก็คีบลงได้ ปรับใช้นะครับในส่วนตรงนี้เพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ วันนี้คลิปอาจจะไม่ชัดแต่ความรู้เน้นๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้ลากันไปด้วยต้นพันธุ์ยาวๆอย่างนี้เลย สวัสดีครับ